สี่สาอครับพี่โชวพูดถึงการฝึกซ้อมวันนี้หน่อยครับอ,อนะครับตอนแรกเรานึกว่าจอากาศจะหนาวนะครับก็เออ่ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับก็มีแดดน,นะก็ให้วันนี้ให้เด็กทอบสภาพก่อนนะครับเพราะว่าเราเดินทางมาเมื่อวานทวันนะครับวันนี้อาจจะต้องอใช้ในออกซิเจนเยอะนะครับในการวิ่งนะครับแล้วก็ในเทคนิคที่ตามโค้ชยงเขานะ นะในส่วนของน้องๆเองนะได้คุยกับก็โอเคนะทุกคนก็ปรับสภาพได้ดีนะฮะและก็กำลังใจอะไรมีเยอะนะครับก็ส่วนของอคนที่อาการบาดเจ็บก็มีเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับก็คุณหมออีทเดี๋ยวท่านจะจัดการนะในส่วนของผู้เล่นที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับครับส่วนตัวพี่ชคคาดหวังกับนักเตกะกลุ่มนี้ยังไงบ้างครับอ๋อแน่นอนนะครับว่าเรา นะได้ตัวผู้เล่นมาขนาดนี้แล้วเขาก็เล่นในในลีกอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นในความฟิตอะไรต่างๆไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่นะฮะก็เน้นในเรื่องเทคนิคที่เรามีวลาน้อยนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆต้องทําความเข้าใจให้เร็วที่สุดนะในเรื่องเทคนิคที่โค้ชยงได้วางไว้นะครับแล้วก็ผลงานอะไรต่างๆผมว่าในสนามเราต้องมาวัดกันในใน,ในวันแข่งขันนะครับเราก็ประมาทคู่ต่อสู้ไม่ได้นะครับ ครับคิดว่าระยะเวลาการเตรียมทีมครับที่อาจจะน้อยกว่าทีมคู่แข่งร่วมกลุ่มครับตรงนี้คิดว่ามีปัญหาไหมครับเอ่อจริงๆแล้วนะครับผมว่านักเตะของของ,ของเราเองนะครับก็อยู่สโม,มรสรต่างๆเนี่ยก็มีโค้ดที่ดีอยู่แล้วเพราะนั้นในเรื่องเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยพอมาเรียนรู้กับเราแป๊บเดียวผมว่าเขาสามารถทําได้แล้วเพราะว่ายู23ยืนรุนนะครับเขาพร้อมยืะขึ้นชุดใหญ่ได้หมดแล้วนะครับเพราะนั้นผมว่าตัวผู้เล่นทั้งหมดเนี่ยนะฮะต้องต้องปรับนะฮะจูนกันให้เร็วที่สุด ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหามากนะครับอยากอยากฝากอยากฝากถึงแฟนบอลชาวไทยนะครับก็ฝากถึงแฟนบอลชาวไทยทุกท่านนะครับนะฮะตอนนี้ทั้งมาดามแป้งเองนะฮะท่านผู้จัดการทีมก็เป็นห่วงนะฮะได้เดี๋ยวท่านก็จะเดินทางตามมาสมทบนะับเป็นห่วงในเรื่องความเป็นอยู่นะฮะอาหารการกินนะครับแล้วก็น้องๆคนไหนนะครับ พร้อมหรือไม่พร้อมอะไรเงี้ยก็ปรึกษาโค้ชแล้วพวกผมก็จะย้ําตัวนักเตะอีกทีน,นะครับก็ขอบคุณแฟนบอลน,นะฮะที่ให้กําลังใจนะครับพวกเราก็มาที่นี่แล้วแน่นอนนะครับความมุ่งหวังความคาดหวังมันสูงอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเราก็ไม่อยากกดดันให้น้องๆเยอะนะครับแต่ว่าในการฝึกซ้อมและการแข่งขันอะไรทั้งหมดผมว่าผลชนะนะฮะนั่นคือ,อสิ่งที่แฟนบอลคาดหวังพวกเราก็จะทำ ให้ดีที่สุดนะครับเพื่อเพื่อเพื่อ,อชัยชนะทั้ง3เกมนะคคครรับับบบขอุณครับ